สนับสนุนโดย ชุดชั้นใน บีเอสซี ลองเจอเร
ค่ะกลับมาในช่วงนี้ค่ะกูรูแก้จนนะคะกับกำไรหินเสริมโชคสวยเก๋ดีไซน์ไม่ซ้ำใครกับ MamMoochu ค่ะนี่อย่างวิเลย in trend เหมือนกันขอมีอยู่ในข้อมือบ้างนะคะ
อ่า ครับผมนะฮะมาต้อนรับแขกรับเชิญของเรากันดีกว่านะครับคุณก่อประยูนนิ่มสาครกับคุณอัญวีสินธุปรีชาพงศ์ครับสวัสดีคร
เป็นไงคะพี่โพ ค่ะ ค่ะซึ่งเป็นัเจ้าของ
บ
ค่
แบรนด์เลยนะ
เป็น
ะ
คะ
เจ้าของแบรนด์นะครับ MamMoochu นะ
แหม่มมูชู
ใช่
ถามถึงชื่อก่อน
ฮะ คนไหนคือคุณอะไรครับเนี่ย
คุณแหม่ม
คุณแหม่ม
คุณ
ค่ะ
ค่ะ
แหม่ม
ปลาค่ะ
อันนี้คุณพา
คุณพา
ปลาค่ะ
คุณปลาคุณปลาแน่นอนนะฮะสาวสวยแบบนี้ตอนนี้กำลังอินเทรนด์มากครับ
ค่ะ ใช่แต่สงสัยชื่ออะตอนแรกแบบ MamMoochu
เออ
จะมาไปถึงชื่อ MamMoochu คะ
เป็น nickname ค่ะ
อ๋อ
จะมีลูกค้าเรียกกันเยอะแล้วก็รู้จักที่ร้านค่ะ
อ๋อ
ก็คือจริงๆคือแหม่มแต่ว่าอาจจะมีเรียกเล่นๆ
ค่ะ
อ่าใช่เป็นแบบ nickname อะไรอย่างเงี้ย
กันก็กลายเป็นแหม่มมูจุ เออแล้วดูน่ารักดี
เออน่ารักน่ารัก
ก็เลย
ให้ติดหูนิดนึง
ชื่อเก๋ ค่ะ
เออ
เก๋ๆอะไรอย่างงี้ค่ะ
เลยเอามาตั้งก็เป็นเจ้าของแบรนด์ทั้งคู่
อ่า
ใช่ค่ะ
ค่ะ
เป็นหุ้นกันนะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
แม่แต่
อืม ถามก่อนช่วงเนี้ยหินมัน
ครับ
in trend มากจริงๆช่วงแรกๆที่เราตัดสินใจจะมาทำธุรกิจหินนะคะเราเริ่มต้นยังไงก่อนคะ
เริ่มต้นจากการเป็นลูกค้า
อ๋
อ่า
เอาเป็นลูกค้ามาก่อนเลย
อ
ใช่เพราะว่าเราใส่แล้วเรารู้สึกว่า
ค่ะ
มันโอเค
อืม
คือจริงๆแล้วหลายคนเนี่ยถ้าเกิดว่าได้จับจองเป็นเจ้าของสักหนึ่งเส้น
ค่ะ
ครับ
อืม
แน่นอนสามสี่ตามมาแน่นอนอย่างคุณพิธีกร
อ่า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 
จริงไหมจริงไหมถามก่อนอ่ะ
จริงจริง มีเริ่มแรกมาสองเส้นก่อนพี่โพ
ครับ
แล้วมันไม่ไหวเออตอนแรกเริ่มแรกมาที่หยกก่อน
มันไม่ไหว
อ่าอ่า
มันไม่ไหว
หยกนี่คือใส่หลายปีแล้วเพราะว่าคนจีนต้องใส่หยกอะไรเงี้ยค่ะแล้วคือมันก็ค่อยมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนอีกหน่อยหนูจะมาถึงนี่แหละ
อ่าอ่า ครับ ค่อยๆมาเรื่อย
ใช่นั่นแหละค่ะคือเสน่ห์ของหินนำ
ค่ะ
ๆอืม
โชคนะคะเพราะว่าหินแต่ละตัวเนี่ยมันจะมีความหมายแล้วก็
ที่แตกต่าง
อืม
จะ
กัน
ใช่ค่ะ
ใช่ถูกต้องแล้วก็จะช่วยเสริมเรื่องต่างๆ
ค่ะ
อืม
อ่า
แล้วต้องถามอย่างนี้ครับว่าคุณแหม่มเอ่ยคุณปลาเอ่ยรู้แหละว่าเป็นสาวๆต้องชอบอะไรที่เกี่ยวเรื่องเครื่องประดับ
อืม
ใช่ค่ะ
สวยงาม
แต่ว่า เสน่ห์ของหินมันแตกต่างเครื่องประดับอื่นๆยังไงถึงได้เลือกมามุ่งมาที่หินเลย
อืม ค่ะ
อืม
คือจริงๆแล้วเนี่ยเพชรพลอยนะคะก็สวยงาม
ค่ะ
ครับ
ใช่ไหมคะแต่หินถามว่าเสน่ห์ของหินนะหินมันมีพลัง
อืม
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 หลายคนไม่เข้าใจว่า
ค่ะ
ทำไมถึงต้องเป็นหินแล้วทำไมหินถึงมีหลายสี
อืม ค่ะ
บอกเลยค่ะว่าตัวหินเนี่ยถ้าเราสวมใส่แล้วเนี่ยเราจะรู้สึกถึง พลังบางอย่างพลังงานบางอย่าง
อ
มัน
ช่วยื
ม
เหมือนอาหารที่มีห้าสีประมาณเนี้ยค่ะมันเป็นเหมือน
ถูกต้อง
อืมอืมอืมเป็นเรื่องความเชื่ออะไรแบบนี้
อาหารเลยพี่โพอันนี้เท่าที่แบบ ใช่ถ้าคนที่ชอบหินก็จะแบบเราก็จะศึกษาเนาะมันก็จะเหมือนอาหารค่ะสีก็จะให้คุณสมบัติในการที่จะดูแลเราแตกต่างกัน
ค่ะ
ใช่ค่ะยกตัวอย่างเช่น
อืม
ค่ะ
อย่างทางด้านนี้นะคะ
ค่ะ
อ่า
ตัวนี้สีชมพู
สีชมพู
สีชมพู
เหมาะสำหรับคนที่เกิดวันอังคาร
ค่ะ อ๋อ
อ่า และหลายๆคนที่ต้องการความรัก
อ๋อ
อืมสมหวังในความรักประสบความสำเร็จในความรัก
อ๋อ ก็มีทั้งเกี่ยวเนื่องกับวันด้วยเกี่ยว
ใช่ค่ะ
ค่ะ
เนื่องกับเขาเรียกว่าให้ ให้คุณด้านไหนอะไร
อ่
อ่
แบบนี้ด้วย
าใช่ค่ะอย่างตัวเนี้ยเขาจะเรียกว่า
า
rose quartz
Rose Quartz
อืมค่ะ
จะเน้นในเรื่องของความรัก
นี่ ตัว
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าเป็นลูกน้องเนี่ยนะคะ
นี้
ค่ะ
อือฮึ
ผู้ใหญ่เอ็นดูรักใคร่อ่า
ให้เมตตา แบบ
เมตตา
ใช
อืม
นั้น
่นะคะใคร
ก็จะ
อืม
ใครเจอเราก็อยากเข้ามาคุยอยากเข้ามาทักอะไร
อืม
อื
ครับ
อย่างเงี้ยค่ะก็คือมันก็จะส่งผลในเรื่องของ
ม
เมตตามหานิยม
เอออะไรแบบนั้น
ประมาณนี้ดีกว่าเนี่ยค่ะตรงนี้ทางด้านนี้มันจะเป็นตัวหินที่เป็นจริงๆของเขาเจีย
ค่ะ
อ่า
แบบนี้
คือ
ก่อนที่จะนำมาทำเป็นรูปเป็น
ถูกต้อง
มันจะเป็นผลึกก่อนแล้วก็
ร่างอะไรต่างๆก็จะเป็นแบบนี้
ใช่ค่ะ
เราก็มาจีบ
ทำมาเป็นหินก้อนแบบนี้ตั้งบนโต๊ะได้โต๊ะ
ใช่
ได้ค่ะต้อง
ทำงาน
ครับแต่ว่า
ใช่
ทำงาน
สงสัยอะว่าจากเป็นคนซื้อกันอยู่ดีๆเนี่ยอยู่ๆผันตัวมาแล้วไปเริ่มต้นหาอะไรต่างๆมาจากไหนยังไง
อ่า อยู่ๆมาเป็น ค่ะ
คือแรกเริ่มเดิมทีแล้วเนี่ยอย่างที่บอกคือเราเป็นลูกค้าเนาะ
อืม
ครับ
ค่ะ
พอทีนี้เราศึกษาขึ้นเรื่อยๆอย่างบอกเลยว่าอย่างคุณแหม่มกับคุณปลาเนี่ยมีไม่ต่ำกว่า20เส้นแน่นอน
ครับ
เป็นของส่วน
แน่นอน
เป็น
ตัว
ส่วนตัว
ของส่วนตัว
แรกเริ่มก่อนเลย
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ครับ
แล้วทีนี้เนี่ยมันเพื่อนก็จะมาถาม
อืม
เฮ้ยไปเอาจากไหนมาแล้วทีนี้ไปเจอ
อืมอืม
อืม
แบบว่าบางร้านที่แบบว่า
ค่ะ
โอ้โหราคาสูงแบบเขาไม่ไหวกันอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ค่ะ
ค่ะก็เลยบอกว่าอยากจะได้หินที่
ราคาย่อมเยา
ราคา
อืม
หน่อย
ย่อมเยาวสำหรับเพื่อนได้ไหมอะไรอย่างนี้
ค่ะ
อืม
เราก็เลยบอกโอเคเดี๋ยวเราหา
อ๋อ
หาให้
ให้หา
อ๋อก็เลย
เออเพราะ
ให้
ก็เริ่ม
กลายเป็นหาให้เพื่อน
ทุกคนก็คืออาจจะอยากใส่แต่ว่าไม่
ใช่
ใช่ค่ะเพราะร้านอื่นในไอจี
อยากได้ที่ราคาแพงจนเกินไป
เริ่มแรกไง
หรืออะไรจะแพงมาก
อย่างหนึ่งคือความไว้ใจ
อ๋อ อืม
อ่า
แล้วก็เรื่องความเชื่อเนี่ย
ค่ะ
คือบางคนที่เขาดูหินไม่เป็น
อืม
เขาก็จะเฮ้ยแหม่มกับปลาใช้
อืม
อืม
แน่นอนก็ต้องเลือกเฟ้นอย่างดี
ใครชวนใครสองคนนี้ใครชวน
ทั้งคู่ค่ะ
ไปทั้งคู่
ทั้งคู่เลย
ก็จับมือซื้อด้วยกันจับมือ
ค่ะ
ใช่
เริ่มด้วยกัน
ไม่มีการเบรกกัน
เออ
ค่ะ
ค่ะ
เรียกได้ว่า
ถาม ถามคุณปลาก่อนว่ามีวิธีการสังเกตหินไหมคะว่าอันไหนเป็นหินแท้อันไหนเป็นหินปลอมเพราะเดี๋ยวนี้ตามท้องตลาดมันมีเยอะ
อ่า
เยอะมากใช่ค่ะ
มากจริงนะตั้งแต่ราคา ถูกมากไปถึงแพงมากอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืมครับ
อืม
ค่ะอืม
ก็ส่วนมากก็จะ ต้องเป็นความชำนาญนะคะ
ค่ะ
พูดได้เลยว่าต้องเป็นความชำนาญด้วยเพราะว่าอย่างบางคนที่ไม่เคยดู
ค่ะ
ก็จะดูไม่รู้จริง
อย่างเรื่องน้ำหนัก
อืม
ๆใช่ของความเย็นความ
เรื่องของความใส ความเย็น
อืม
ใสใช่ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะสีมีผลหมดเลย
มีหมดเลย
อืมซึ่ง
ค่ะ
ค่ะ
ตรงนี้อาจจะต้องใช้อาศัยประสบการณ์หน่อยแต่เบื้องต้นสำหรับมือใหม่อยากจะหัดดูบ้างพอจะมีวิธีไหมฮะ
ค่ะ ใช่อยาก เออ
อย่างน้อยๆค่ะเวลาหินกระทบกันเนี่ย
อืม
ค่ะ
เสียงหินกับเสียงลูกปัดไม่เหมือนกัน
ใช่ค่ะ
อ๋อหินกับ
อ่าเราจะ
อืม
แก้ว
รู้เลย
อ่าฮะอ่าฮะ
ไม่เหมือนกัน
ใช่หินกับ
ครับ
อืม
แก้วหินกับลูกปัดเนี่ยจะไม่เหมือนกัน
ค่ะ
อย่างน้อยๆคือง่ายๆเลยค่ะ
อืม
ค่ะ
คุณกำหินไว้ในมือ
อือหือ
ถ้าเกิดว่ารู้สึกว่า พอปล่อยปุ๊บมันจะต้องเย็น
ครับ
ถึงแม้อุณหภูมิเราเปลี่ยนแปลงไปหินก็ยังจะต้องเย็นอยู่
อืม ค่ะ ค่ะอันนี้เป็น
อืม
ค่ะ
วิธีการสังเกตง่ายๆแล้วก็หินชนิดไหนที่ณปัจจุบันนี้นิยมมากที่สุดเลย
นิยมที่สุดอ่าคุณปาบอกหน่อยอันนี้อยากให้คุณปาบอกเลยเพราะว่า
แบบโทรมาสั่งมากเลย
ก็มีหินถูกหวยค่ะกับไหมทอง
หินถูกหวย อันนี้เป็นชื่อเลยเหรอ
ก็คือ ไม่ใช่ค่ะอันนี้ก็คือแบบจะเป็นชื่อเรียกใช่ค่ะ
ชื่อเรียกกันเล่นๆชื่อเล่นชื่อเล่น
ค่ะชื่อจริงเขาคือ
คือเจ้าตัวนี้ใช่ไหม
ตัวนี้จะชื่อยูนาไค
ตัวไหนที่เป็นหินถูกหวยหิน
อ่า นี่
ตัวนี้
ยูนาไคนี่แหละ
อันนี้ยูนาไคค่ะ
ใช่ค่ะ
ซึ่งสรรพคุณเป็นยังไงบ้างฮะความเชื่อเขาเป็นหินอะไรยังไง
คุณสมบัติเขา
ทุกคนที่เอาไปใช้อะค่ะอย่างเพื่อนคุณแหม่มคืออย่างไม่เคยถูกหวยเลยก็ถูกกันอะไรอย่างเงี้ยก็เลย
ค่ะ
อืม
ยิ่งแบบฮอตเข้าไปใหญ่เลย
ค่ะ คือตามความหมายเนี่ยที่แบบเขาบอกว่าคนที่นิยมหินเขาบอกว่าหินถูกหวยคือเป็นหินที่จะได้โชคได้ลาภแบบฟลุกฟลุก
โอ้โห อ๋
อือฮึใช่ค่ะ
อ่า
อ
ได้ลาภลาภลอยลาภปากลาภอะไรที่มันมาแบบนิดๆ
รับลอย
ถูกต้อง
หน่อยๆแบบ
เออ
อย่างบางทีอย่างเงี้ยรูปแบบ
นั้น
ไม่ได้ไม่ค่อยเล่นลอตเตอรี่
อ่าอยู่ๆจะซื้อ
อืม
อยู่ๆจะซื้ออะไรอย่างเงี้ยก็ถูกอะไรอย่าง
อืม
ค่ะ
เงี้ยค่ะ
อืมอืม
อืม
นอกจากนี้
ประมาณนี้
โอ้เพียบเลย
เรื่องความรักความเลิกอะไรก็มีไปแล้วเรื่องหงหวยก็มีไปแล้วมีแบบ เรื่องอื่นๆอีกไหม
มีค่ะทางด้านนี้นะคะ
ค่ะ
จะเป็นthe best เลยใช่
ที่หมุนหมุนอยู่นี่
ค่ะ
เป็น
The best เลยเหรอ
ใช่ค่ะที่ฮิตอันดับหนึ่งเลย
ใช่พี่อยู่ อืม
ทำไมอ่ะ
ก็คือว่าเขาเรีย
เรื่องเงินไง
กว่าไหมทอง
อ๋อ
อ่า
เรื่องเงินไง
นี่ไหมทองคือตัวนี้
คนเรามันต้องอยู่ได้ด้วยแบบมีเงินเข้ามา
ความร่ำรวย
เออ
ในการแบบว่าใช่ไหมคะ
ใช่ทุกคน
ค่ะ
ซึ่ง
อืม
ทำงานต้องได้เงินเนาะ
นี่
อ่า
อ่า
ตัวนี้ตัวนี้
สีเหลืองที่มีเส้นไหมสีทองทองอยู่ตรงข้างใน
เขาจะเห็นเลยว่าสีเขาออกดูอร่าม อันนี้คุณผู้ชมในจอของเราด้วยความที่ไฟสตูเราเยอะนะ
ใช่
แต่ของจริงนี่จะเหลืองนวลสวยมาก
ใช่แล้วก็สว่างสดใสนะคะ
ค่ะ
แอบมีรูปหัวใจไขประตูกันนิดนึงด้วยนะฮะ
ค่ะ <laughs> ค่ะก็จะมีนอกจากหินแล้วก็จะมีเครื่องประดับที่เป็นอ c เซสซอรี่ที่แบบทำให้สวยเก๋มีดีไซน์มาก
อืม
ใช่ค่ะ
ขึ้นเป็นแฟชั่นมากขึ้นด้วย
ซึ่งแต่ละเส้น
อือหือ
จะใส่ไม่เหมือนกันใครเป็นคนออกแบบยังไงบ้างครับ
ถูกต้อง
ก็ทั้งคู่อะค่ะ
ทั้งคู่
ช่วยกันออกแบบ
ช่วยๆกัน
มีวิธีคิดยังไงว่าอันนี้ต้องใส่หัวใจนะอันนี้ต้องอะไรอย่างเงี้ย
ก็ต้องลองมา guideline กันดูก่อน
เราต้องรักในแต่ละหินก่อนแล้วเราก็ต้องดูว่าเฉดสีหินเป็นแบบไหน
อืม
ประเด็นแรกเลยคือเราต้องถามลูกค้าก่อน
อืม ค่ะ
บางคนลูกค้าอาจจะเป็นสาวห้าว
อืม
อ่
ครับ
อาจจะเป็นสาวหวาน
า
อืมอืม
ผู้ชายใส่ได้
ผู้ชายใส่ได้มีงานของผู้ชายด้วยนะคะ
อืม
ค่ะ
อืม
แล้วก็ในส่วนของผู้ชายเนี่ยบางคนเขาก็ชอบงานเงินเงินแท้
อ๋อ
อ๋อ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 
เท่ๆอะไรอย่างเงี้
ค่ะ
เท่ๆเพราะ
ยค่ะเป็นไม้กางเขน
ตอนนี้
ผู้ชายก็จะกลัวเดี๋ยวจะดูไม่แมนอะไรแบบ
ตอนนี้ก็จะมี
ค่ะ
ขออนุญาตนะคะนี่งานที่เป็นแบบดีไซน์ผู้ชาย
นี้ แล้ว ถ้าจะถาม นะฮะนี่อันนี้ให้
อืม อ่ะให้ดู
ดูอันนี้เป็นลักษณะเงินที่ว่าแต่ถ้าจะถามแบบนี้หลายคนบอกว่าไอ้เจ้าหินเนี่ยนะโอ้ยเห็นมีกันทั่วเมืองเลยเต็มไปหมด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ความโดดเด่นของที่ร้านล่ะมันแตกต่างกับที่อื่นยังไงถึงได้เนี่ยเป็นจุดเด่นของร้านของเราเลยต้องมาที่เรา
อืม อืม ค่ะ
อย่างแรกเลยคือของแท้
อืม
อ่านะคะแล้วอย่างที่สอง
ร้านนี้ไม่มีปลอม
ไม่มีปลอมค่ะแล้วก็อย่างที่สองก็คือหินของเรานำเข้าจากต่างประเทศ
อืม ค่ะ
อ๋อเหรออ๋อมันมีหินบ้านเรากับหินต่างประเทศด้วยเหรอ
นะใช่ค่ะ ใช่ค่ะถ้าอย่างเป็น
อ๋อ
นินดำเนี่ยจะพบมากใน
ค่ะ
นินดำตัวไหนเอ่ยนินดำ
ประเทศไทย นินดำจะเป็นตัวนี้ค่ะ
นี้
อ๋อตัวนี้ซึ่ง
อ่า
ยัง
ดำสนิทเลย
จะเป็นด้านหน้า
นี่ค่ะเดี๋ยววีเอาให้ดูเดี๋ยววีให้ดู
ด้านหน้าให้น้องวิถือให้กล้องดูก็ได้
นี่ค่ะ
นี่นะ
นินดำ
นี่
คะ
นินดำเนี่ยประเทศไทยมีเยอะมากค่ะ
จะ
ครับ
แล้วก็จะมีแต่ละจังหวัดก็สีแตกต่างกัน
อ้าวนินปุ๊บไม่ได้ดำเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะมีสีแตกต่างกัน
ไม่ค่ะไม่จะมีแตกต่างกัน
บางเม็ดอาจจะมีดำด่างบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
อืม
แต่ตัวนี้คือ
โอ้โห
ถ้านำเข้าจากต่างประเทศจะมัน
เงา
เหมือน
อ๋
มาก
เหมือนแบบขัดมันมา
อ
ใช
อย่างดี
มันเหมือนอะไรรู้ไหมมันจะไข่มุกอะตอนเนี้ยมันเงาขนาดนั้นเลย
่
ใช่
อ่ะ
คือจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเป็นแบบว่า
ค่ะ
อืม
rose quartz ก็ต้องมาจากมาดากัสการ์อะไร
อ๋
ใช่ rose quartz มี
อย่างเงี้ ย
อ
ประมาณ2ประเภทค่ะ
ค่ะ
ถ้าเป็นแบบใสเลยก็จะเป็นมา
ครับ
ค่ะ
ดากาเป็นแบบใสเลยจะเป็น rose quartz ธรรมดา
ครับ
ค่ะ
เอาอย่างนี้
ถาม
นะฮะให้คุณผู้ชมเนี่ย
ร่วมสนุก
ฟังดูแบบต่างๆอีกในช่วงหน้าดีกว่าแต่เบรกนี้เราจะทิ้งท้ายไว้นะครับว่าช่วงหน้าเราจะแจก
ค่ะ ค่ะ
หิน2เส้นด้วยกันก็คือเส้น2 เส้นนี้
นี่ rose quartz กับยูนาไคค่ะซึ่งเป็นหินความรักกับหิน
ค่ะ
ถูกหวย
ถูกหวย
ที่ว่าไปนะฮะใครอยากได้โทรมาในช่วงหน้าเดี๋ยวเราเปิดสายแล้วค่อยโทรนะอย่าเพิ่งโทรตอนนี้นะครับเดี๋ยวช่วงนี้เบรกสักครู่ครับ
<laughs> ค่ะ อ่า ใช่ค่ะ ค่ะ
ก่อนแต่งหน้าควรรองพื้นทุกครั้งเพื่อเป็น Second Skin ของผิวหน้า เป็กกี้เลือกรองพื้น MTI เพื่อปกป้องผิวจากมลภาวะ คงความเนียนใสและปกปิดริ้วรอย ดีไหมคะ ที่มีผิวที่สองปกป้องอีกชั้น MTI Second Skin ทุกคุณสมบัติที่เป็กกี้เลือก MTI และทุกคำตอบโทรหาเราสิคะ 026932480
Hey, I'm strung out. They're replacing my whole life with cardboard scenes. Stay, I'm strung out.
ลดอัตราเพิ่มปัญญา สู่หนทางการดับทุกข์ จากนักธุรกิจคิดบวกบนเกียรติโชควัฒนา พร้อมด้วยพระพุทธวจนะจากท่านววชิรเมธี ในบวกคิดชีวิตบวก หนังสือที่จะทำให้เราปรับจิตให้คิดบวก พลังความคิดพลิกชีวิตให้มีสุข ลดความยึดมั่น เพิ่มปัญญา ยกระดับจิตให้สูงขึ้น เพื่อความสำเร็จในชีวิต หาซื้อได้แล้ววันนี้ที่ร้านในอีลาร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศ
ช็อปสินค้าในเครือ ICC เครื่องแต่งกายชาย Lacoste L O M Hassis Le Coq Sportif Mizuno ลุ้นโชคดีทุกวัน ลุ้นเที่ยวฟรีเมืองแฟชั่นทุกเดือน ร่วมกว่า 3 ล้านบาท ถึง 28 กุมภาพันธ์ 2558
Let's shop ICC.
กว่า 30 ปีมาแล้ว ผมตามเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ไปหมู่บ้านห่างไกลความเจริญ พระองค์ทรงให้ฮอพระที่นั่งรีบนำคนป่วยไปส่งโรงพยาบาลในเมือง ผู้ป่วยรอดตาย บางทีเธออาจจะคิดว่าเป็นเพราะความช่วยเหลือจากฟ้า
ขอเชิญร่วมบริจาคเงินสร้างสถาบันการแพทย์จักรีนฤบดินทร์เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ผู้ทรงเป็นแบบอย่างของการให้
สนับสนุนโดย น้ำแร่ใหม่เจริญปุระ
ค่ะนะคะ
เอาละครับนะฮะอย่าลืมนะครับขอเปิดสายเลยแล้วกันใครก็ตามที่อยากได้หิน2เส้นนี้นะครับแต่ว่าสายหนึ่งได้เส้นเดียวนะ
ค่ะ ค่ะ อ่ะ
บอกไว้ก่อนนะฮะ
หนึ่งรางวัลต่อหนึ่งชิ้นนะคะ
หนึ่ง ถูกต้องนะครับโทรมาเลยที่ 022952398 และ 022953108 พร้อมตอบคำถาม
คำถามมีอยู่ว่า
เดี๋ยวค่อยบอก <laughs> ถามเลยใช่ไหม
<laughs> ค่ะคำถามมีอยู่ว่า
อ่า
เอาให้คุณแหม่มตั้งคำถามดีหรือว่าจะให้ทางเราตั้งคำถามดีคะ
ให้ทางพิธีกร
ได้ค่ะ งั้นวิจะตั้งคำถามว่า
อ่า
เส้นนี้นะคะ
<laughs>
สีชมพูที่อยู่ด้านนี้เดี๋ยวดูวิขออนุญาตเอามาโชว์ว่าน้ำงามขนาดไหน
อ่า อ่าเอาเลยเอาเลยเอาเลย
เส้นนี้ นะคะ มีชื่อว่าอะไร
นี่ สวยนะครับจะบอกให้
แล้วแหล่งที่มาที่ดีที่สุดอยู่ที่ไหน
เออ อ่ะแล้วอีกเส้นหนึ่ง
นะคะแล้วอีกเส้นหนึ่งนะคะ
อยู่ในไทยใช่ไหม อ๋อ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 
พี่โฮ
ใช่ไหมไง
ไม่บอกอีกเส้นหนึ่งชื่อว่าอะไรนะคะ
อ๋อ อืม
มีคุณสมบัติ
ดีดีนะเรียกผิด
ช่วยในเรื่องอะไร
ครับ
คนละแบบกันนะ อันนี้มีชื่อว่าอะไรที่มาที่ดีที่สุดอยู่ที่ไหนและอีกอันนึงหินอีกชื่อหนึ่งมีชื่อว่าอะไรและช่วยด้านไหน
อืม อืม กูตะไบไหมใช่ไหม
ไม่บอกไม่ต้องช่วยคุณผู้ชมคุณผู้ชมเราเก่งอยู่แล้วบอกเลยนะคะก็โทรเข้ามาได้เลยนะคะร่วมสนุกกันค่ะแจก
อะไรสักอย่าง เออนะครับ อ่า
2 รางวัล
แต่นอกจากนี้ระหว่างรอสายอยากจะถามเลยว่า
ค่ะ ค่ะ
ไม่ต้องรอแล้ว
ค่ะ
<laughs> นะ
โอ้เร็วมาก
อ่ะ มารับสายเลยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณสมศรี
อ้าวไปซะแล้วนะฮะไม่ใช่เนื้อคู่แล้วฮะ
อ่ะ ใช่อ่ะกลับมาที่หินของเรากันต่ออีกดีกว่านะคะ
อืม
อีกหนึ่งอันที่บอกว่าเป็นไฮไลท์เลยเป็น the best เลยก็คือ
The best เลย
Super Seven
ใช่
เดี๋ยวให้
ใช่ไหมคะ
ค่ะ
น้องวิ
ทำไมเขาถึงเด่นจังเรื่อง
นี่ให้น้องวิเดี๋ยวน้องวิชอบไงเลยต้องให้น้องวิ
ค่ะ ชอบมาก ครูขออยู่ในมือก็ยังดีนะคะ
อันนี้ซูเปอร์เซเว่น
นี่ ค่ะ
ชื่อของเขามีความโดดเด่นยังไงบ้างครับ
ใช่ค่ะ
ค่ะซูเปอร์เซเว่นนะคะ ของเขาเนี่ยจะมีแร่ทั้งหมด 7 ชนิดที่อยู่ในตัวเนื้อหินทั้งหมด
ค่ะ อืม
ตัวเนื้อหินเนี่ยค่ะถ้าเกิดว่าเป็นงานที่ดีนะคะที่ดีที่สุดเนื้อหินจะต้องเป็นแบบหินควอตซ์
ค่ะ นี่ ค่ะ
ใสเป็นลูกแก้วเป็นผลึกลูก
อืม
อ่
แก้วนะคะ
อ
า
และจะมีแร่ทั้ง
ืม
7 ชนิดอยู่ในเม็ดหิน
เนี่ย
อ่า
ค่ะใน
อ่
อ่าอ่า
1 เม็ดมีแร่รวมกัน7ชนิดหนึ่งใน
า
ครับ
นั้นมีอเมทิสนะคะ
ใช่ค่ะมี
อ่า
มี
หลายแร่มากเลยแล้วก็ให้คุณทางด้านหนึ่งคือ
เยอะมาก ค่ะ
สุขภาพ
อ
ค่ะ
การเงินการงานความ
ืม
ค่ะ
รักครอบคลุมไปทุกอย่างเลย
คือครอบคลุมทุกอย่างเลยนะคะ
โอ้โห เรียกว่ายอดฮิตจริง
ใช่ครอบจักรวาลเลยก็ว่าได้
เออของจากไอวามีหนึ่งเส้นได้ทุกอย่างนะคะ
ๆครับผม อ่ะนะฮะตอนนี้มาที่สายกันต่อเลยนะครับมาแล้วจากชุมพรคุณแป๊กแป๊กคุณแป๊กสวัสดีครับ
มา แป๊ก จากชุมพรค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะจะตอบคำถามพร้อมแล้วนะคะ
ครับ
พร้อม50%
พร้อม50%ไม่ได้
อ่ะ ได้สิได้สิ
แต่ว่ายังไงตอนนี้ต้องตอบครับจะตอบเส้นไหนอยากได้เส้นไหน
ค่ะ
อยากได้เส้นที่สองอยากได้ยูคาไนท์
ค่ะ
อะไรนะ
อย่าพูด
อยากได้เส้นที่สอง
เส้นที่สองคือเส้นอันไหนคะสีชมพูหรือสีเขียว
สีเขียวสีเขียวค่ะ
สีเขียวค่ะเขามีชื่อว่า
ยูคาไนท์ป่ะคะ
ตอบให้จบก่อนค่ะมีชื่อว่าแล้วเขาช่วยเรื่องอะไร
หินถูกหวย
อ่า
ไม่เขามีชื่อเป็นแบบศัพท์ที่เป็นรากศัพท์ของเขาเลยค่ะเขา
หินยูคาไนท์หรือเปล่าคะ
ไม่ใช่ไม่ถูกอ่ะไม่ถูกไม่ถูกไม่ถูกไม่ถู
อ่า <laughs>
ก ไม่ถูกอ่ะเสียดายอ่ะอุตส่าห์โทรติดแล้วอ่ะ
โดน โดนเราพูดภาษามนุษย์ต่างดาวไปเมื่อสักครู่นี้
โดนหลอกล่อไม่ถูกอะค่ะ
โดนเชื่อไปแล้วนะฮะ
แต่ว่าถูกตอบถูกแค่ครึ่งเดียวก็คือตอบถูกว่าเป็นหิน
อ่า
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 รอไว้ตอบถูกแค่คำตอบเดียว
อ่าอ่าอ่า
อีกอันหนึ่งชื่อไม่ถูก
ไม่ถูก
อ่า
อ่า นะยังไงขอบคุณคุณแป๊กมากๆเลยครับแต่อย่างไรก็ตามสำหรับใครตอนนี้เวลาใกล้จริงๆแล้วใครที่สนใจบอกว่าอยากรู้ทำไมไม่บอกสักทีจัดจำหน่ายมีกี่ช่องทางยังไงบ้าง
ค่ะ นะคะขอบคุณค่ะ อ่า ที่ไหน
ก็
มีหน้าร้านไหมคะ
มีหน้าร้านอยู่ที่กรมส่งออกค่ะรัชดาค่ะแล้วก็มีอีกที่หนึ่งก็คือใน
ค่ะ อืม
IG ค่ะแหม่ม
ค่ะ
อ่า
ก็ขึ้นนี่เลยนะคะ
ค่ะ
ใน
มูชูช็อป
ก็คือที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอในขณะนี้
ไลน์ สามารถโทรได้เลยนะคะที่ 0984236695 แล้วก็ที่ไลน์นะคะ mammoochu ค่ะนะคะแล้วก็ใน IG ค่ะมูชู _shop ค่ะนะคะ
อ่า นะครับตอนนี้มาที่อีกหนึ่งสายครับโทรเข้ามาเขาเรียกว่ามาแล้วนะฮะจากราชบุรีครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะคุณสุภัทรา
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สุพัชราใช่ไหม
อ๋อสุพัชราขออภัยค่ะ
ค่ะ สุภัสราค่ะ
ครับ เอาเส้นไหนครับ
เส้นอยู่นาไขค่ะ
เส้นยูนะ
อยู่นะใคร
เส้นไหนคือยูนาไค
ค่ะ
เส้นไหนนะ
ค่ะ
เส้นนี้
คือยูนาไค
อยู่นาไขค่ะ หินโชคลาภค่ะ
สีอีหยางสีอีหยาง
สีไหน
สีเขียวค่ะ
สีเขียว
โอ้
ช่วยเรื่องอะไร
ตัวเอง
ช่วยเรื่องอะไรนะคะ
ตัวเรื่องถูกหวยโชคลาภค่ะ
โอ้เก่งมากถูกต้องค่ะอยู่นะ
ถูกไหมน้องวิ
เพราะว่าตัวเองก็มีหิน
คะ คุณพัชรารับไปเลยค่ะอยู่นะคะหนึ่งเส
เออ้
นโอ้
ค่ะค่ะ
ก็ออกเสียงคล้ายๆกับเมื่อสักครู่เนอะแต่ว่าเขาเรียกว่าแตกต่างกันนิดเดียวผิดไปแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
นะคะเดี๋ยว
ยังไงให้ชื่อที่อยู่กับทีมงานไหมนะครับ อย่าเพิ่งวางสายนะครับ
ค่ะ สายต่อไปค่ะ
แสดงความยินดีด้วยสายต่อไปก็เหลือเส้นเดียวให้เลือกแล้วนะครับคุณรัชพัฒน์ครับ
ใช่ คุณรัชพัฒน์คะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
จากสมุทรปราการนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ครับคุณรัชพัฒน์เหลือเส้นเดียวแล้วสีชม
พอดีอยากได้ ที่ได้ไปแล้วอันที่สองอะค่ะ
โอ้ยมีแต่คนอยากได้ถูกหวย
ไม่ได้ไม่ได้เส้นนั้นไปแล้วต้องได้เส้นนี้แล้วล่ะ
อ๋อ เราก็เอาเมตตาแล้วเราก็ให้คนมาแบบว่า
ให้คนมารักเราแล้วก็ให้คนมา
ให้งานให้
ให้ตังเราก็ได้
ใช่ นะคะ
แต่เส้นนี้สวยมากนะ
ตอบดีไหมคะ ตอบเลยไหมคะ
ค่ะ เรื่องนี้จริงๆเราไม่ทราบอะค่ะแต่น่าจะเป็นความรักอะค่ะ
เราถามว่าเขามีชื่อว่าอะไรแล้วแหล่งที่มาที่ดีที่สุดอยู่ที่ไหนคะ
ชื่อว่าอะไร
ไม่ทราบ
ไม่ทราบก็อู้ตายแล้วสงสารนะ
เราไม่ทราบต้องขอแสดงความเสียใจด้วยเนาะ
โอเคงั้นรีบเปิดสายใหม่เลยนะคะขอบคุณนะคะขอโทษทีนะคะ
เราเป็นตามกติกา นะครับยังไงขอบคุณมากครับ
ค่ะ เอาล่ะถ้าใครอยากร่วมสนุกก็เดี๋ยวโทรมาหลังไมค์ได้เลยนะคะอ่ะย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะก็มีหน้าร้านอยู่ที่
โทรมาหลังใหม่
กรมส่งออกรัชดาค่ะ
กรมส่งออกรัชดานะคะแล้วก็เข้าไปดูที่ IG ได้เลยนะคะตามที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้นะคะเอาล่ะตอนนี้หมดเวลาลงแล้วเนาะ
นะครับแล้ว หมดเวลาลงแล้วนะครับต้องขอขอบคุณนะครับแขกทั้งสองท่านของเรานะครับร้าน mammoochu มากๆนะครับกับกำไลหินเสริมโชคครับขอบคุณมากครับ
นะ ค่ะ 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 ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
เอาละครับสำหรับวันนี้เวลาหมดจบครบถ้วนนะครับก่อนจากลากันไปต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีของเรานะครับการแต่งหน้าสวยๆหล่อๆจาก
นะคะ ค่ะ ค่ะ
BSC Cosmetology ครับ
ค่ะและแฟชั่นขนตา BSC ปนัดดาค่ะ
ครับนอกจากนี้ยังมีน้ำดื่มน้ำแร่นะครับใหม่เจริญปุระบริการส่งฟรีสดชื่นสุดฤทธิ์สุดเดชครับผม
ค่ะ ค่ะแล้วเสื้อผ้าพิธีกรสาวสวยของพี่นะคะนี่เลยจากไอคอนิกค่ะ
ครับผมวันนี้เราทั้ง4ท่านลาไปก่อนแล้วครับเราพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ